โบเบญจวรรณเดินหน้าแบบแฮปปี้ใช้ชีวิตได้ตามใจไม่หวั่นทัวร์ลงหลังมีดราม่ากระแสตีกลับประเด็นเลิกก๊อตจิรายุ เรียกว่ายังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลสำหรับการเลิกรากันของอดีตคู่หวานโบเบญจวรรณและก๊อตจิรายุซึ่งฝ่ายชายโดนทัวร์ลงหนักท่ามกลางคอมเมนต์ตำหนิสนั่นเลยทีเดียว แต่ล่าสุดได้มีการแชร์คลิปเก่าของโบก๊อตที่ควงคู่ไปออกเดทกัน ซึ่งในช่วงหนึ่งของคลิปก๊อตได้แบ่งซาลาเปาให้กับโบฝ่ายชายได้ใช้ตะเกียบที่ตนใช้แล้วมาคีบให้กับฝ่ายหญิงทางด้านโบดันพูดขึ้นมาว่าโหยูทุเรศยูเอาตะเกียบที่กินแล้ว ไม่เอาแล้วทุเรศมากหลังจากที่คลิปนี้ถูกขุดขึ้นมาก็มีชาวเน็ตได้เข้าไปคอมเมนต์จนกลายเป็นกระแสตีกลับนั่นเอง โบเมินดราม่าทัวร์ลงโพสต์ภาพอวยพรคุณแม่หลังจากมีดราม่าทัวร์ลงฝ่ายหญิงบ้างด้านโบเบญจวรรณก็มีความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยได้โพสต์ภาพคู่คุณแม่พร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิดว่าสุขสันต์วันเกิดนะแม่หนูรักแม่ที่สุดนะคะอิทไลเบ้ดิกมาม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมายูนิเวิร์สท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาร่วมอวยพรคุณแม่ของสาวโบด้วยเช่นกัน หากใครติดตามสาวโบจะทราบกันดีว่าเธอคือลูกสาวยอดกตัญญูที่คอยเฝ้าดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วยมานานจนตอนนี้อาการของคุณแม่เริ่มดีขึ้นเมื่อเธอได้ออกมายืนยันว่าได้จบความสัมพันธ์กับอดีตแฟนหนุ่มไปแล้วโบยังเอ่ยถึงความกังวลที่สุดคือคุณแม่ของตนเองที่ค่อนข้างเป็นห่วงลูกสาวตนยอมรับว่าไม่เคยคิดถึงจุดเลิกกันตอนนี้ทั้งสองครอบครัวรับรู้แล้วและแม่ก็ค่อนข้างงอนตนด้วยซ้ำซึ่งโบก็เข้าใจดี เพราะคุณแม่อายุมากแล้วและอยากเห็นลูกสาวมีคนที่ดีคอยดูแลอยู่ข้างๆนั่นเอง